ชื่อจินตนาค่ะ ชื่อเล่นลูซี่ เป็นลูกครึ่งค่ะ ร้อยเอ็ดกับกาฬสินธุ์ ชุดนักเรียนที่นี่น่ารักดีเดินมาเรียน ไม่ต้องการเรียนเก่งต้องการแต่งตัว
หนูฟ้าใสหรือเปล่าเนี่ย
ฟ้าใสตอนอยู่อุดร
แล้วตอนนี้ชื่อ
ตอนนี้อยู่กรุงเทพชื่อลูซี่ ครูคะเมื่อไหร่เราจะปิดเทอมคะ
อีก3 เดือนครับผม
โหยเปิดแล้วเมื่อวานก็เปิดเทอมอยากปิดเทอมละ
แหม เพิ่งเปิดมาวันเดียวเองลูกเอาวันนี้คุณแม่หรือคุณพ่อมาส่งคะ
มาเองค่ะหนูนั่งรถเมล์มา
เขาให้ขึ้นด้วยเหรอคะ
ไม่ขึ้นได้ไงหนูขวางข้างหน้า ครูคะแป๊บนึงนะคะ วันนี้หนูยังไม่ได้อัพไอจีเลยค่ะ หนูเป็นคนหนึ่งที่แบบสวยโดยที่ไม่ต้องใช้แอปอะค่ะ
ผมไม่ใช้แอปเลยเหรอ
หนูไม่ใช้ว่าหน้าหนูสดจริงปิ๊งเยอะ
เวลาหนูลงรูปไปในอินสตาแกรมเห็นบอกมีคนมากดไลค์เท่าไหร่นะลูก
400ค่ะแต่คนด่าประมาณ 1,600แต่หนูไม่แคร์ค่ะหนูบล็อก
อ๋อ